การเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ กรณีที่ตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ 10 ร้อยและพันนะคะ ค่ะ ถ้าเราไปเจอเศษส่วนที่ตัวส่วนยังไม่ใช่เลข 10 เลข 100 และเลข 1,000 นะคะ เราก็จะสามารถทำเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้ค่ะ โดยการหาจำนวนมาคูณกับตัวส่วนที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ให้ตัวส่วนเป็น 10 เป็นร้อย หรือเป็นพันค่ะ ค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ในข้อที่ 1 เราจะเห็นว่า เป็นเศษส่วนก็คือเศษ1ส่วน5ในกรณีที่ตัวส่วนไม่ใช่ 10 ไม่ใช่ร้อย หรือไม่ใช่ 1,000 นะคะ เราก็ดูว่าตัวส่วนของเศษส่วนนั้นสามารถทำเป็นจำนวนใดบ้าง ไม่ว่าจะเป็น 10 เป็นร้อย หรือเป็นพัน เราก็ดูว่าสามารถทำเป็นจำนวนใดได้ เราก็ทำให้ตัวส่วนเป็นจำนวนนั้นที่ใกล้เคียงกับเลขพวกนี้ได้เลยนะคะ ข้อที่ 1 เศษ1ส่วน5ค่ะ เราสามารถทำส่วน 5 ให้ไปเป็นส่วน 10 ได้โดยการคูณ 2 เข้าไปทั้งเศษและส่วนค่ะ พอคูณ 2 เข้าไปทั้งเศษและส่วนแล้วก็จะได้เศษ2ส่วน 10 ซึ่งพอส่วนเป็น 10 แล้วเราก็จะสามารถเขียนเป็นทศนิยมได้ 1 ตำแหน่งนะคะ นั่นก็คือ 0.2 ค่ะ กรณีที่เรายังไม่คล่องนะคะ เราก็เขียนเลข 2 รอไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็นับจากหลังขึ้นหน้าไป 1 ตำแหน่ง ใส่จุดหน้าเลข 2 แล้วถึงจะใส่ 0 ก็ได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเศษ9ส่วน5 ตัวส่วนเป็น 5 เราสามารถทำส่วน 5 ให้เป็นส่วน 10 ได้โดยการนำ 2 มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ พอคูณแล้วเราก็จะได้เศษ 18 ส่วน 10 ตัวส่วนเป็น 10 สามารถทำให้เป็นทศนิยมได้ 1 ตำแหน่งค่ะ เราเขียน 18 รอไว้นะคะ และก็นับจากหลังขึ้นหน้าไป 1 ตำแหน่งค่ะ ต่อมากรณีที่ตัวส่วนเป็นส่วน 2 นะคะ เศษ1ส่วน2 2 เราสามารถทำส่วน 2 ให้เป็นส่วน 10 ได้ค่ะ โดยการคูณ 5 เข้าไปทั้งเศษและส่วนค่ะ พอคูณเข้าไปแล้วเราก็จะได้เศษ5ส่วน 10 นะคะ เศษ5ส่วน 10 เขียนเป็นทศนิยมได้ 1 ตำแหน่ง นั่นก็คือ 0.5 ต่อมาเศษ13ส่วน2นะคะ ส่วน 2 สามารถทำให้เป็นส่วน 10 ได้โดยการนำ 5 คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะ พอเราคูณเข้าไปแล้วเราก็จะได้เศษ65ส่วน 10 ซึ่งสามารถเขียนเป็นทศนิยมได้ 1 ตำแหน่ง นั่นก็คือ 6.5 ค่ะ ต่อมาเศษ3ส่วน4นะคะ เศษ3ส่วน4นี้เราสามารถทำส่วน4ให้เป็นส่วน100ได้ เพราะว่าเราไม่มีจำนวนใดที่มาคูณ4แล้วมันได้10ไม่มีนะคะ เราก็ต้องดูในจำนวนถัดไปก็คือทำตัวส่วนให้เป็น100เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาจำนวนที่มาคูณกับ4แล้วให้ได้100นะคะจำนวนนั้นก็คือ25นั่นเอง นำ25คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนค่ะ พอคูณแล้วจะได้เศษ75ส่วน100ส่วน100เราสามารถเขียนให้เป็นทศนิยมได้2ตำแหน่งค่ะ เราเขียน75รอไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็นับจากข้างหลังไปข้างหน้า2ตำแหน่งค่ะ1 2ใส่จุดหน้าเลข7แล้วก็ใส่0ค่ะ เพราะฉะนั้นเศษ3ส่วน4เขียนเป็นทศนิยมได้ก็คือ 0.75 ค่ะ ต่อมาเศษ15ส่วน4นะคะ ส่วน4เราก็คือคูณ25เข้าไปทั้งเศษและส่วนค่ะ คูณเข้าไปแล้วจะได้เศษ375ส่วน100นะคะ ทีนี้เราก็ ทำให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งค่ะ เราก็เขียน375รอไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเราก็นับจากหลังขึ้นหน้าไป2ตำแหน่งนะคะ1 2ใส่จุดหน้าเลข7ค่ะ เวลา นับทศนิยมนะคะ ให้เรานับจากหลังไปหน้านะคะในกรณีที่มันเป็นการ ทำเศษส่วนให้เป็นทศนิยมแบบนี้นะคะนับจากหลังขึ้นหน้านะคะ ต่อมาเศษ11ส่วน20ในกรณีนี้นะคะเราก็จะ นำ5มาคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ ก็จะได้เศษ55ส่วน100ค่ะ เศษ55ส่วน100ทำให้เป็นทศนิยม2ตำแหน่งก็คือ 0.55 หรือใครจะเขียน55รอไว้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วเราก็นับ ทศนิยมจากหลังไปหน้า1 2ใส่จุดหน้าเลข5แล้วก็ใส่0นะคะ ต่อมาเศษ16ส่วน20เราก็คูณ5เข้าไปทั้งเศษและส่วนค่ะพอเราคูณ5เข้าไปทั้งเศษและส่วนเราก็จะได้เศษ80ส่วน100เขียนเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง เขียน80รอไว้ก่อนก็ได้ค่ะนับจากหลังขึ้นหน้าไป2ตำแหน่ง1 2ใส่จุดหน้าเลข8แล้วก็ใส่0ก็คือ 0.80 หรือถ้าเราไม่ใส่เลข0ข้างหลังก็ได้นะคะก็จะได้ 0.8 ค่ะ ต่อมาในกรณีที่ ตัวส่วนเป็น 25 แบบนี้นะคะ เราก็ดูว่า 25 เนี่ยเราสามารถทำตัวส่วนให้เป็นอะไรบ้างที่ใกล้เคียง 25 นะคะ 10 100 1,000 ก็คือ 100 นั่นเอง ให้เรานำ 4 ไปคูณทั้งเศษและส่วนค่ะ พอคูณแล้วเราก็จะได้เศษ 36 ส่วน 100 นะคะ ส่วน 100 ทำให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ เขียน 36 รอไว้ แล้วก็นับจากหลังขึ้นหน้าไป 2 ตำแหน่ง 1 2 ใส่จุดหน้าเลข 3 และใส่ 0 ค่ะ ตอบ 0.36 ค่ะ อันนี้เศษ 17 ส่วน 25 คูณ 4 เหมือนเดิมค่ะ คูณแล้วจะได้เศษ 68 ส่วน 100 ค่ะ เขียนเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งคือ 0.68 ต่อมาเศษ 21 ส่วน 50 ค่ะ เราก็จะทำส่วนให้เป็น 100 นะคะ โดยการคูณ 2 เข้าไปทั้งเศษและส่วนค่ะ คูณแล้วจะได้เศษ 42 ส่วน 100 ค่ะ เขียนเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็คือ 0.42 ต่อมาเศษ 36 ส่วน 50 นะคะ เราก็คูณ 2 เข้าไปทั้งเศษและส่วนค่ะ คูณแล้วเราก็จะได้เศษ 72 ส่วน 100 นะคะ เขียนเป็นทศนิยมได้ 2 ตำแหน่งคือ 0.72 ค่ะ ต่อมาในกรณีที่ตัวส่วนเป็นเลข 8 แบบนี้นะคะ 8 ใกล้เคียง ตัวเลขที่ ใกล้เคียงกับ 8 มากที่สุดก็คือ 10 แต่เราไม่สามารถที่จะทำ 8 ให้เป็น 10 ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำ 8 ให้ส่วน 8 ให้เป็น 1,000 ค่ะ คูณ 125 เข้าไปทั้งเศษและส่วนค่ะ คูณแล้วจะได้ 375 ส่วน 1,000 ตัวส่วนเป็น 1,000 แสดงว่าเราต้องทำให้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ เราก็เขียน 375 รอไว้ก่อน นับจากหลังขึ้นหน้าไป 3 ตำแหน่งค่ะ 1 2 3 ใส่จุดหน้าเลข 3 ใส่ 0 ค่ะ เพราะฉะนั้นทศนิยมของ ข้อนี้ก็คือ 0.375 ค่ะ ต่อมาเศษ9ส่วน8ค่ะ คูณ 125 เช่นเดิมค่ะ คูณเข้าไปแล้วนะคะ จะได้เศษ 1,125 ส่วน 1,000 ค่ะ เราก็เขียน 1,125 รอไว้ก่อนนะคะ ตัวส่วนเป็น 1,000 แสดงว่าต้องทำให้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง นับจากหลังขึ้นหน้าไป 3 ตำแหน่ง 1 2 3 ใส่จุดหน้าเลข 1 นะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อมา 111 ส่วน 125 อันนี้เราก็ดูได้จากข้างบนได้เลยนะคะว่า 125 เนี่ย คูณ 8 ถึงจะได้ 1,000 นะคะ เราก็คูณกับ 8 ทั้งเศษและส่วนนะคะ คูณแล้วได้ 888 ส่วน 1,000 นะคะ ทำให้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งเพราะว่าตัวส่วนเป็น 1,000 เขียน 888 รอไว้เลยค่ะ นับไป 3 ตำแหน่งขึ้นนับจากหลังไปหน้า 3 ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้ 0.888 นะคะ เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งของข้อนี้ค่ะ ต่อมาเศษ 201 ส่วน 125 นะคะ เราก็คูณ 8 เข้าไปทั้งเศษและส่วนเหมือนเดิมค่ะ พอคูณเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะได้เศษ 1,608 ส่วน 1,000 ทำให้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ เขียน 1,608 รอไว้เลยค่ะ นับจากหลังขึ้นหน้าไป 3 ตำแหน่งนะคะ 1 2 3 ใส่จุดหน้าเลข 6 ค่ะ ก็จะได้ 1.608 ค่ะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยม ในกรณีที่ตัวส่วนเป็นตัวประกอบของเลข 10 100 และ 1,000 ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ